อย่าตกเป็นเหยื่อคนขี้นินทาโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์คนที่ขี้นินทาเป็นแค่คนที่อยู่ข้างหลังเรา เมื่อเขานินทาเรา เขามักจะชอบพูดลับหลังเรา คนกลุ่มนี้ไม่มีทางที่จะเดินนำหน้าใครได้ ในชีวิตของเขาครับอยู่กับการจับผิดและการให้ร้ายคนอื่นอยู่ไปวันๆ เขาไม่มีวันรู้ครับว่าตัวเองเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้มายืนอยู่ข้างหน้าบ้าง เพราะฉะนั้นเราเองอย่าเอาความรู้สึกดีๆของเราไปแลกกับความรู้สึกที่แย่ๆกับคนที่ไม่มีคุณค่ากลุ่มพวกนี้ คนที่นินทาเราเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าเราดีกว่าเขา และเขาไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเราได้ เขาจึงทำได้แค่เป็นคนนินทาเราเท่านั้นเอง คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะไม่มีเวลาและไม่มีความคิดที่จะไปนินทาคนที่ด้อยกว่า เพราะเขารู้ว่าไอ้สิ่งนั้นนะครับมันเป็นการเสียเวลาและเป็นการลดเครดิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาจะทำอย่างไรก็ได้เพื่อที่จะเสริมตัวเองให้มีเครดิตและมีโอกาสอยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่เราโดนนินทา เราจงรู้ไว้เถอะครับว่าคนที่นินทาเราครับ เขาไม่สามารถยกระดับมาเหนือเราได้ และเราดีกว่าเขาทุกด้านทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอใครนินทาเราก็ตามปล่อยวาง แล้วก็ให้อภัย แล้วก็กรวดน้ำให้เขา แล้วเราจะไปต่อได้อย่างสบาย จากธีระภัทร์นะครับ เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ